อะไรกัน
บอกชื่อนางเอกในประเทศไทยพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
คิมเบอร์รี่
มิ้นท์พรทิวา เพนเค้กเขมนิด
กบสุวนันท์
อ้ำพัชราภา นุ่นวรนุช
โบบิลดาเฮ้ย
ผมมีแล้ว
อะไรวะเนี่ย
รถเมล์คนึงนิด
เออ
แต้วณฐพรเหรอ
ยาย่า
ยาย่าอะไร
ยาย่าตูเล่
โอ้ยยาย่ายังอยู่ไหนยาย่า
มิ้นท์ชลิดา
นุ่นวรนุช
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ใครตอบว่าเอาโดนแล้วใหม่ดาวิกา
ใหม่เจริญปุระ
ตายเจริญปุระ กุ้งเทมปุระ อร่อย เร็วไป
ตรงนี้ เกตการก้าวเน่
หนึ่งสองสามไปโดน มีนพิชยา ยาย่าสุรัสลา
อะไรวะ
เฮ้ยคิดไม่ออกเหรอ
คิมเบอร์รี่ไปแล้ว
ไปแล้ว
แอนทองผสม
เมเฟื่องอารมณ์
ได้
เมพิชนาธชมพู่อารยาเอฮาเกะ
ไม่รู้ ตุ๊กกี้เชิญยิ้ม
ก้อยรัชวิน
เฮ้ย
เมื่อกี้กูจะพูดอะไรวะลืมเลย ใหม่ดาวิกา
ไปแล้ว
ไปแล้วก็เธอดิ
ครับไม่รู้ แต่ยาย่ายังไม่ไปนะเขาพูดไม่ถูกยาย่าอุรัสยา
นุ่นสิริพันธ์เพื่อนสนิทอ่ะ
พีพีเอาบิวกิ้นพีพีไง
สายวายอ่ะไม่ได้เลย เร็วๆดิ
พี่แอมทัศออน
น้องการอะไรการ พี่เอมมี่กลิ่นประทุม
แกลนเดอะสตาร์
เฮ้ยแกเป็นนางเอกเหรอน่าจะได้เป็นตัวร้ายนะสองอะไร
มา
ต่อ
พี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 อะไร
โดนเลย
ไปจำของพี่บอส
พี่
โดนจ้าโดนจ้าช้าแล้วโดนเลย
กบของพัสลา
นางเอกเก่าเลยได้
เบลล่ารานี
เฮ้ย
นุกสุธิดา
มิ้น ชลลิดา
พี่เหรอ
มิวคณิษฐา
นัดเดียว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 
มาช่า
มาชาอะไรอะไรมาชาอะไร
มาชาอะไร
ก็กูต้องรู้ชื่อจริงด้วยเหรอ
อ้าวไม่ได้
เต้ยจรินพร
มาชาเมาเลอร์ เดี๋ยวดูกูมาชากูมาชาวัฒนาพานิช
หมดเวลาค่ะหมดเวลา
โอ้